ดีครับผมกับมือนี้ครับผมเนาะ วันที่ สิบแปด เมษายนสองห้าหกห้าครับผมเนาะ จะพา
กินเหล้ากินเหล้า
จะพาแฟนคลับมาเบิง ครับผมบรรยากาศอยู่บ้านครับผมเนาะ
เบิ่งหยังเบิ่งหยัง
กินเหล้ากินเหล้า
ย่างกุ้งละแม่ย่างกุ้งเล่าอยู่ไสล่ะ
นี่
ว่าไปน้ำโคก นี่ครับเส้นชัยยาเส้นสกาวครับผม
เกิดจะยาก
สายฟ้า
เกิดจะยากก็เสียจะเรียกวิ่งกันละ
นี่ครับ
วิ่งตัวใด
กดกดกดเลย
เจแดง
วิ่งตัวใดเหมือนนี้สวัสดีค่ะสวัสดีฝากติดตามไลฟ์สดทางเพจเจ๊แดง
กดมา ถามคุณพ่อเลย
อันนี้นะช่องพาด family
คนเดิม หวยแม่น
ไม่ที่ดีใจตกนะฮะ
จังว่าอยากให้อัน
ไม่มีหวยช่องนี้นะ
ลงเทื่อเดียวรวดเรียกวิ่ง
เอาไหมเอาไหม
ๆนกแป้งถ่ายอะไรคะ
เอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอหอมกันเลย
ช่องนี้ไม่มีเลขช่องนี้นะของผมนะไม่มีเลขนะ
ไม่มีเลขก็อย่าเพิ่งถ่าย
ถ่ายเลยเพราะว่าผมถ่ายย่างกุ้งนี่แหละ
เอาหวยล่าพหัสพหัสหวยล่า
อ่าช่อง
เดี๋ยว
หวยลาวนะ
เลขนะ
งวดนี้รูดเก้าบนล่างเน้นเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าเลขลาววันนี้
เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าตรงกันกับของแม่เลย
ตรงนี้บอกเนี่ย
เก้าห้าเก้าห้าไง
เอาเรียกสกาวได้กุ้งมึงเห็นหรอบอก
บริเห็นนะ
อะไรวะ
บอบ่ได้เบิ่งมึงมีเวลาเบิ่ง
มาหวยละ
เฮ้ยมือนี่
กินแม่
หวยล่า
เอาแม่
แล้วเราบอแล้วเราบอสร้าง
ได้แล้วครับ สวัสดีค่ะ
นี่ครับผมสร้างมากนะครับเนาะ
เอาเงินเนี่ย
เอซีทุกท่านทุกคน
สร้างมาติดล่างน้ำให้แม่ครับผม
วันนี้ เดือนสกาว
เท่าไหร่เท่าไหร่ลดให้เท่าไหร่
สายไฟย่างกุ้งแต่ว่าคุณพ่อคนหนึ่งอยู่
นี่ครับผม
สองพันหาครับ
ไม่อยู่
กำลังย่างกุ้งครับผมเนาะ
เพิ่นบอกเลข
นี่ครับผม
พ่อสิบอกเลข
เอาเอาห้องปอบเปียก่อนปอบเปียบอกตัวใดก่อน
ย่างกุ้งครับผม
ไปเอา
เอาพี่ท่านบอกหนึ่งเก้าสองค่ะ
มาให้ท่านผู้ชมเห็นหน้ากัน
อ๋อ
บ่ได้เห็นหน้าเจ๊แดงเมื่อวันนี้
อันไหนก็บอกครับ
นี่ครับย่างกุ้งครับผมเนาะ
อันไหนก็บอกครับ
เอาให้คนเห็นหน้ากัน
เป็นสกาวครับผมบรรยากาศครอบครัวเวลา
ใช่ปะ
ไป
ตอนเย็นครับผม
เอาเรียกเพื่อน
มันเรื่องไว้กับ
ประมาณ
ใช่
เรียกเพื่อน
ห้าหกโมงแรกครับผมเนาะ
ในตัวใดก็ปอบเปีย
หนึ่งเก้าสองที่มาทั้งรถ อืมก็ได้ซื้อไปแล้วสี่หมื่นบาท
ที่มันรถ
ยังอ่ะ
หนึ่งเก้าสองไหม
เดี๋ยวบอกเลขไหมล่ะไม่บอกว่ามักเลขช่องนี้นะไม่มีเลข แมน
ก็เลยซื้อไปแล้ว
คือรถ
ตัวไหน
งามเนี่ย
เก้าหนึ่งเก้าสอง
หนึ่ง เลขยัง เลขเล่า
หัวไง
หัวไงอ๋อ
เราได้เปรียบไปหามัน
หัวไงเลขเล่าวันนี้รูดเก่าทุกคนนี่
ใครสนใจขี้มือทักไล่เขามาเมื่อเรียนสกาวนี่ละ คุณพ่อเพิ่นจะบอกเลขไปไปไปถามหาคุณพ่อไปเร็วนั่นคุณพ่อนั่นอาจารย์ไชยาเพิ่นจะบอกแล้ว
นั่นแต่ มันกินเนี้ยกินแซ่บๆนี่
ไป เดินไปหาอาจารย์ไชยาเลยแล้วก็ถามเลย
ผมเนาะ ย่างกุ้งครับผม
เอา
เป็นแต่แซ่บแห้งครับผม
ไปยัง
ลูกชายมาหาได้ยินเสียงฝ่าจามัน
ฮะ ตามมาเลยเอาเลยสกาวมาเลยเอาลูกปอเปียะนี่ไง
ย่างกุ้งครับผมปอเปียะ
เลขออกอะไรก่อน
ลูกชายมาหาเลยมันได้ยินเสียงฝ่าจามัน
นี่ครับผมเนาะ
เขามันได้บ่
ไปยังเนี่ย
น่าจะสองหนึ่ง เขามาไก่องค์อ่ะ
เราก็แหวงครับครับลูกโป่งปอเปียะบอกไปแล้วปอเปียะบอกไปแล้วหนึ่งเก้าสองค่ะ
นี่ครับผมเนาะ บรรยากาศครับผมอยู่บ้านก่อนค่ำๆครับผมประมาณห้าหกโมงแรกครับผมเนาะก่อนค่ำครับผม
เนาะ
เออวันลูก
แต่มันมันลงโกงนะ
เอียงก่อนคุณพ่อ พ่อ
อืม
ก็เอียงก่อนเสียให้เรียกยัง
เรียกวิ่งอยู่
เรียกวิ่ง
อ่า
วิ่งหน่อยก็ได้ถ้าวิ่งเรียกหน่อยเขาก็เรียกกันมั้ง
นี่ครับผมพ่อหรือว่าเส้นชยาครับผมเนาะ
บ่รู้เลยเนาะ
ฮะ
เอาผู้ใดล่ะอยู่หน้า
บรรยากาศครับผม
แม่
บ่มีผู้อยู่หน้าล่ะ
ได้ตัวไหน
กินกุ้งโชว์ก่อนสักตัวก่อน
ให้แม่แม่จับ
ไทยแล้วคนไทยแล้ว
ครับบอก
อืม
กุ้ง
เอาเลยเอาเลยตามสบายเลย
เออวิ่ง
หัวกุ้งผมเนาะ
กุ้งค่ะ
กินสกาวกินโตไปแล้วครับผมกินแต่หัว
วิ่งกับว่ากัน
ประหัดได้เก้า
เพื่อมันจะเข้ากับเข้าคู่ไหว
เขากลุ่มฟรีนะค่ะกดเข้าไปเลยเจ๊แดงปักหมุดไว้ให้เนาะ
ว่านี่
เข้ากลุ่มเจ๊แดงฟรีได้
สองกับสองกับศูนย์ ไม่รับประกันบนล่างเนอะ
ฮะ
วิ่งสองกับศูนย์
ใช่ล่ะใช่ล่ะ สี่สองกับศูนย์
ห่วย
จะมาจะมาบอกเราทำแบบทำเตรียมที่เขาเนี่ยมาก่อนสอง
เออ
ซื้อเลย
จับหัวขึ้นหัวลงเลยสองสองหนึ่งสองไป
กุ้ง
กลับกลับแต่ว่า
เจ๊แดงว่าอยากให้เบื้องหน้า
วิ่งสองกับศูนย์
หน้าก็ไม่ทับแป้งไหม
เออสองกับศูนย์เลยพี่
หน้ามัน
ตามพระไหนมา
มันลำไปรับรอง กลับกูมันจะกลับกู
ให้จับคูแต่ว่าให้เรียกวิ่งก่อนนั่นบ่ฮะ
มันมีความ
แม่ตัวโทษตั้งเพจบ่
โอ้คุณไปเบิ่งเนี่ยเบิ่งผีให้ซี่เพิ่นมาเบิ่งกุ้งว่าปลาหมึกกี่
อืมเดี๋ยวก็ยังคนเดิมหันแม่น บ้าประหัดกับยายแดงจำเลขทูปไอ้ไก่ที่จุดมือนั้นได้
เออ กินยางกุ้งน้ำกัน
หนึ่งหกเก้านะผมซื้อหนึ่งหกเก้ากับหนึ่งเก้าเก้า
ไอ้เนี่ย สายฟ้าเจ้า
กับถือตรงๆ
พี่
เลขหกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่ครับ สายฟ้า
ยินดีด้วยค่ะคนรักแท้
ถือไหลได้ตัวใดเกาะเจาะให้เอฟซีเพิ่นเนียนๆด้วยพอคุณพ่อให้สองกับศูนย์นี่
อ้าว
เอาสามตัวรถบนงวดนี้นั่น
มาตัวแม่
สามตัวบนบอก
เอาเป็นห้า
ย่างกุ้งครับผมเนาะ
หนึ่งเจ็ด
หาหนึ่งเจ็ดว่าสั่นสายฟ้าว่าเมื่อที่แล้วเพิ่นจะได้เอ็น
งวดนี้
หาศูนย์เจ็ด
มาต้องก็ว่าเป็นยัง
ถึงหนึ่งเก้าเก้าคุณพ่อนี่
บ่บ่
มาเป็นยังแล้ว
แต่ก็ถูก
มันถุยเด้
เลขวิ่งจะเริ่มได้
นี่ครับผม
เป็นบอกฟังนะ
ครับถือว่าถือก็บ่รู้แต่ว่า
ครอบครัวครับผมยูทูบเบอร์ครับผมเนาะ
สองกับศูนย์นี่คือมันมาฟาดที่เคยเรียกวิ่งยังไม่ได้เข้าบนจัก
ไทยไปทั้งพร้อมในเวลาพอบอกไทยไปทั้งพอลูก
จักที่เขาบนเขาหลังบ่รู้
อืม
ให้แต่เรียกวิ่งแล้วเด็กกว่าพบมาให้ดอก
<laughs> นะครับผม
นั่นบอก
ช่องเจแดงช่องสายฟ้าช่อง
สองกับศูนย์เดียว
จับตัวได้
เดือนสกาวครับผมเนาะ
ดับท่านเลยแม่
หลายช่องแห้งครับผม
รับจะเฝ้าให้เคลียร์ละเอียดกันมันเขาเจ้า
มาเลยครับผมเด้ อย่างกุ้งของผมเนาะ
ถ้ามันผ่านมาเขาเจ้าสิเสียเงินที่จังสิว่า
บ่แม่นสองเลขแต่บ้านหลังนี้โสตะเลขค่ะ
เอาคนมักเลขมักหวยบ้านหลังนี้ซื้อทั้งบ้าน
อืม
เอาตะวัน
ดอก ดอกเขาจะเฝ้าเรา
ว่าสายฝ่ายเพิ่นว่า หาหนึ่งเจ็ดเอ๊ะชื่อวะจะว่าพ่อ
เอา
หาหนึ่งเจ็ดมาติดบอมาติดแนะนำบอ
งวดก้อนนี่ งวดก้อนนี่ห้าศูนย์เจ็ดมันออกห้าแปด
ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ
มัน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 แนะนำ
นี่ครับผม
มันซื้อจังซี่
อ่า
หาหนึ่งเจ็ด
เพราะว่าช่อง
ฟังนะ
ซื้อเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า
นี้ครับผม ไม่มีตัวเลขครับผมเด้อ
มาฟังมาโส
งามเนาะ
ทาย
งาม
ก็ได้
ให้
หนึ่งห้าห้าหนึ่งอยู่เรื่อง
บ่บ่ลงเลขก็ได้
คือเรื่อง
รักไว้กับเจ็ด
มาฟัง
นะครับกุ้งครับผม
หนึ่งห้า
มาฟังเฮาโสเรื่องเลขก็ได้
หรือเจ็ดห้าหนึ่งสิ
หกประตูรถเนาะเอาหกประตู
บ่มักเลข
งาม
เลย
ค่ะคน
เลยเนาะ
ซื้อไว้เป็นแสนแล้วเด้หนึ่งหา
ฟัง
นั่นแหละงาม
หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
คือมาตรงคือมาตรงใจคือแต่ว่า
หนึ่งแปด เอา หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดห้าเจ็ด
เลขเล่า
นั่นแหละคือตรงใจแต่ว่า
ห้าศูนย์
เล่าวงเนี่ย
บ่เออหาศูนย์ก็คือ
บอบอหาศูนย์แต่ว่าคอย
ของพหัสวิ่ง
เจาะ มามาเจาะก็ไปหัดนี่นะไปทำแฮตทริกนี่
วิ่งเก้าค่ะคนไหนรูดเก้า
บอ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 
สามงวดซ้อนนี่
รูดเก้า
บออันนั้นเพิ่นอันนั้นเดี๋ยวอันนั้นอันนี้เป็นพ่อกันในครอบครัวซื้อ
มันเด็กเลขเล่า
หาศูนย์หาศูนย์ก็คือเพราะเด็กมันติดศูนย์
บอตัวเลขเข้าซื้อซื้อ บอตัวเลขที่มันจะเป็นไปมาซื้อ
คือว่ากับเองเองซื้อเองเนาะครับ
พัฒนา
อืม
เนาะ
ของพหัสคนไหนรูดเก้ากับเจ๊แดงมันมีหาเก้า
ก็คือความบอกเขาบอกเป็นไปมาความเป็นไปมาซื้อคุยกันแบบธรรมดานะ
หาหาศูนย์ก็คือ เพราะว่าเลขมันวิ่งสองกับสองกับศูนย์
รวบรวมคัดตัวดีตัวเด็ดมันให้
อืม
กำแพงนอนมากินข้าวกำแพง
ขั้นขั้นสองมาสิตีเลย
สองสองหกสองเก้าบอกเปียว่าห้อง กลับรถ
บ่แม่นสองหกสองเก้า
ขอบคุณเลยค่ะคุณผู้ชมขอบคุณที่ที่
ขั้นสองมาเนี่ยเป็นเก้าสองกับหกสอง
ปักหมุดให้
บ่ต้องไปกลับเลย
เออลอตเตอรี่แล้วเนาะ
เข้ากลุ่มได้เลยค่ะบ่ได้ไล่โดนแล้ว
เก้าสองกับหกสอง
ค่ายากงานแต่งเดือนสกาวค่ายากงานบุญสองวัด
เออ สองมันสิเป็นหลักหน่วยขั้นมาบน ศูนย์ศูนย์เนี่ยศูนย์
เนาะ
ครับผมเนาะ
มันสิเป็นหลักสิบ
<coughs>
สะบักสะบอมเต้นสองมือ
กินโซ่ได้ไหม
ศูนย์ยังผมไม่รู้ว่ามันเป็นหลักสิบศูนย์แต่ว่าสองเป็น
อืม ก็อย่าง
กินโซ่นะ
หลักหน่วย
บัดโตแล้วนะ
มันก็มีตั้งเปียกแล้วบ่มีมือบ่มีมือแกะ
<laughs> งวดนี้เด้อ
ศูนย์
ลาวพัฒนารูดเก้าตัวเดียว
ของคุณพ่อ ศูนย์กับสอง
รูดเก้าบนล่างเลย
อาจารย์เสียชยา
ถือแค่
ของสายฟ้า
พหัสถูกดูได้เลยเล่า
หาหนึ่งเจ็ด เขาเลือกสกาวก็เรียกของเปียไปก่อนแหละก็คือหนึ่งเก้าสอง
นี่ครับผมเนาะ บรรยากาศตอนค่ำๆครับผมจะค่ำแล้วครับผม
เอา เดี๋ยวมาพี่เอามาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวสกาวจะจดให้
หาหกโมงกว่าครับผม
นั่นแหละตัวมันจะเกิด
พ่อว่าหยังไรสดอยู่ แต่บ่ได้รับ
เอามาพี่เดี๋ยวก็ ก่อนที่ไปเบิ้งคลิปกับไทยบรรยากาศให้เพิ่นเบิ้งก่อนเดี๋ยวแม่จะเอาลงมาให้
เก้าสองหกสองมันงาม
เก้าสองก็งามรู้เด็
งามเนาะสิบห้านี่ตึงอย่าลืมสิบห้าสิบเอ็ด
ถ้ามัน
หาเนี่ย
เขาเรียกเพิ่มขึ้นมันเพิ่มแต้มหนึ่งมันมีสิทธิ์อยู่ได้เก้าสองวัน
นี่ครับ ย่างกุ้งกินครับผม
ไปเที่ยวพม่ากัน
เออ นั่นแหละมันจะเกิด มันซื้อเรียกเขาจะล็อกคอมันไว้เขียนไว้เขียนในใจเราเรียนเขียนไว้แล้ว
แม่นบอก
เขียนไว้แล้ว
นั่นละหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
นั่นแหละเขียนไว้แล้ว
มา
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเท่านั้นล่ะเลขไทยนะ
เพื่อเออ เด็กให้เขานี่ล่ะเอาไปก้อนสื่อก้อนบอมันคือมันอย่างมันสีอัน
รัฐบาลรัฐบาลไทย นี่ครับผม
เมื่อวันที่สองพฤษภา
ซื้อไปด้วย
หกห้าเนาะ
ด่าสร้างครับผมเนาะ
อาจารย์ ชัยยาก็คือคุณพ่อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไห้แล้วตองหวดแล้ววิ่ง สองกับศูนย์ บนล่างได้นะฮะ
แม่แกกินเนี่ย
แล้วก็
โอ้ยห่มเป็นห่ม
สายฟ้า พารวย ห้า
หวดนี้
หนึ่ง
นี่
เลข
เจ็ด
ครับผมเนาะ
ง่ายกว่านี้
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นว่า
บรรยากาศวุ่นวายครับผมแรงมากครับผม
เอาเจ็ด หนึ่งห้ามันก็เลข
เพราะว่ามี
วุ่นวาย
ตัวเก่าเลยล่ะแต่ว่า
การย่างครับผมอยู่คู่มือครับผมอยู่บ้านผม
อันนี้เป็นเลข
เดี๋ยวท่านผู้
ครับผมเนาะ
ของคุณพ่องวดก่อนคุณพ่อมันก็บอ
ชมเบิ่ง
ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม
กว่า สายฟ้า มันสายฟ้าซื้อตัวหนึ่งหกหก
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บัดนี้คุณพ่อเลยว่าจะไงก่อน
บ่
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้าแล้วพ่อเนี้ยก็เลย
เขาเถียงกัน
บ่บ่
ซื้อเด้โดด
ว่าท่าน